ไม่มีเนาะเออมีวันนี้เนาะหมด หมดแรงจริงๆโยมอันนี้จริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริง อ่าเดี๋ยวครูบารับปอนนอโยมนอ นะโม พุทธายะตัสสะปารมีตัสสะอุปปารมีตัสสะปรมัตถปารมีดีละอัจจนัยวันนี้ก็หากเป็นวันดีสดีอันวิเศษเหตุว่าไม่มีจิมเจ้าปาธรรมะสมณะและมูลศรัทธาอันมาจากวัดหมางอันมาจากวัดช่างเกี้ยนเชียงใหม่แก้วกว้างตาตางพร้อมด้วยพระภิกขุสังฆพระเณรเถรเจ้าตั้งหลายพร้อมด้วยญาติโยมญาติธรรมนาปุญอันมาจากกรุงเทพบางกอกเชียงรายดอกปูนลำปางพะเยาแพร่น่านพิจิตรอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ขอนแก่น สกลนครที่ไหนอีก ระยองฮิ ชลบุรี ปทุมธานี ฮะ มหาสารคาม นครศรีธรรมราช นครปฐมติดกับนครมัธยม ฮะ ร้อยเอ็ดโอ้เจ็ดย่านน้ำ อุบลราชธานี มันเริ่มเยอะแล้วนะภาคก็เริ่มเวียนหัวแล้วโยมพูดเองก็แล้วกันอันมาจากทุกทิศทุกทางทั่วประเทศปะเต้าแต่นั้นหมายมีนางกนกวรรณ มาลา กุลตะพร้อมด้วยครอบครัวอันมาจากบ้านแม่ลืนพร้อมด้วยนายรัตนชัยสมมีนางสาววันวิสวัสดิ์สุทธิโชคนายคุณวุฒิสวัสดิ์สุทธิโชคอันมาจากวังเหนือลำปางเขลังนครบัดเต้าแต่นั้นหมายมีโยมนฤมลแก้วสนั่นพร้อมด้วยครอบครัวพร้อมด้วยนางสาวนฤมลแก้วสนั่นพร้อมด้วยโยมยงคุณเราพร้อมด้วยครอบครัวรอพร้อมด้วยญาติมิตรกันนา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 สถาได้มาไหว้พระมโนภธรรมกตำบุญปั้มเปงหือตาน้อมนำมายังตานาวัตถุตานสังฆตานสหบริบาลตานจตุ ปัจจัยตยทานมาถาปนาเป็นตานบุญกุศลจิมเจ้าได้กตะธิการได้ปั้มเปงได้หือตานสร้างไว้แล้วในตีคากาละวันนี้ได้ร่วมอนุโมทนายังกฐินละตานมีพระอานิสังสะด้วยประการสันใดแม่นจะแผ่พายใหญ่ๆถึงถึงแก่พ่อแม่ญาติตระกูลวงศาปู่ย่าตายายพ่อเฒ่าแม่มอนพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเทปินิลพรมยมราชคุดนาคน้ำปรมัยไอสวนเทพเทวาเจ้าตั้งหลายตั้งมวลอากาสะเทวดาลูกค้าเทวดาพระปตาเทวดานาตีเทวดาโสกามะวัจระเตปินิลพรมจุมาจมจื่นยินดีรับรู้รับทราบบุญกุศลของตานกิญญาวัตถุจิมเจ้าได้กตะธิการได้ปั๊มเปงได้ฮือตานสร้างไว้แล้วมีพละอานิสังสะด้วยพระการสันใดจึงได้สะท้อนย้อนไปปกห่มรักษาคุ้มครองมูลศรัทธาระงับดับหายเสียยังทุกโศกโรคภัยตั้งแต่วันนี้ไปวันหน้าสุขกายสบายใจมีโชคมีชัยยุมั่นขวัญยืนได้เป็นเจ้าเงินเจ้าคำเจ้าแก้วเจ้าแสงเจ้าคนในคนสะข่วยเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีเป็นข้าบดีมั่งมีสีสุขกึดเงินได้เงินกึดทองได้ทองกึดเงินเงินไหลกองกึดทองทองไหลมากับความจิตจากการงานนานาสำเร็จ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  สำเร็จ สำเร็จผลได้เป็นเจ้าคนในคนมีสติมีปัญญามีดวงตาอันเห็นธรรมเดินตาเดินทางไปสู่ที่ใกล้ที่ไกลจุ่งปลอดภัยไปดีมาดีมีชัยยะมีโชคมีลาภผาเปเสียยังหมู่มารข้าศึกศัตรูเป็นที่รักเมตตาเอ็นดูกุณาแก่คนและเทวดาคำชูยังมาลาพุทธศาสนาอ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 าแห่งองค์ คำสรี สา เกียบหนีสัพพัญโญพระพุทธเจ้าไปใจใจตลาบดอกเต้าเข้าสู่แห่งห้องพานิพพานธรรมนั้นจุงจักมีเตี่ยงแท้ดีหลีจยาสิทธิตานังละพังสุธีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโปกังมุติจยาสวาสตาวสาจาโยจะชีวาสิทธิภวันตุเตตนังสิลังภวนังนิพพานังปะละมังสุอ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 ุขัง อ๋อจบดีเปียนักรวยนักเปียน้อยรวยน้อยไม่เปียไม่รวยเปียน้อยเป็นเศรษฐีเปียมากเป็นหาเศรษฐีเปียหมดทั้งตัวเป็นหวัดทันทีเนอะโยมเนอะ มาหลวงพ่อมาถ่ายรูปสมานะหลวงพี่เนอะพี่ได้กี่พรรษา